เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้กันนะครับวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆนะครับในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุในภาวะที่ผู้สูงอายุเบื่ออาหารนะครับหลายๆท่านอาจจะมีผู้สูงอายุอยู่ในครอบครัวของเรานะครับวันนี้มีวิธีการดีๆมาแนะนำนะครับถ้าในกรณีที่ผู้สูงอายุที่อยู่กับเรานะครับมีภาวะเบื่ออาหารดังนี้นะครับหนึ่งนะครับควรที่จะพาไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยหาสาเหตุของการเบื่ออาหารนะครับสองหากอิ่มง่ายอิ่มไวก็ให้ทานอาหารน้อยๆแต่ทานบ่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะมีของว่างเสริมก็ได้นะครับสาม ทานอาหารให้หลากหลายนะครับสี่ เลือกอาหารที่มีหน้าตาสีสันสวยงามตรงนี้อาจจะทำให้ผู้สูงอายุนั้นมีความที่อยากจะรับประทานอาหารที่มีหน้าตาสีสันงดงามนะครับห้า ออกกำลังกายดื่มน้ำให้เพียงพอทานผักผลไม้เพื่อช่วยกระตุ้นระบบย่อยและระบบขับถ่ายนะครับหก การรับประทานอาหารร่วมกับครอบครัวหรือบุคคลอื่นก็จะช่วยเพิ่มความอยากอาหารได้นะครับก็อาจจะทำให้ผู้สูงอายุนั้นรู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ทานอาหารร่วมกับครอบครัวกับบุคคลอื่นๆนะครับอาจจะทำให้ช่วยทานอาหารได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเจ็ด ดูแลช่องปากและฟันเพื่อให้เคี้ยวอาหารได้ดีนั่นเองนะครับและนี่ก็คือคำแนะนำดีๆในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุในภาวะเบื่ออาหารนะครับครับสำหรับตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพกับเราในคลิปต่อๆไปนะครับเพียงแต่ท่านกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้เท่านี้ท่านก็ไม่พลาดที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราในคลิปต่อๆไปแล้วนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ